และโจทย์ในรอบ Individual Challenge ครั้งสุดท้ายของพวกคุณ โจทย์นั้นก็คือการทำสเต็กค่ะ
แอบดีใจอยู่เพราะว่าเราเคยทำอยู่แล้วสเต็กอะวันนี้เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพื่อนๆ
เราขายสเต็กอยู่แล้วเคยทำมาก่อนมันเคยผ่านมือเรามาก่อน
ความรู้มันสดใหม่ค่ะมันต้องเอาออกมาใช้
พวกคุณนะครับจะต้องทำสเต็กส่วน ทีโบนครับ
ทีโบน
ในระดับความสุกมีเดียมครับ
ทีโบนคือเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องดูแบบไหนอะค่ะที่จะให้เป็นมีเดียม
เคยเห็นเคยกินมันเหนียวมีกระดูกด้วยอะ
ถ้าตรงนั้นมันไม่โดนความร้อนมันก็จะดิบไปเลย
และอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ สเต็กปลาแซลมอนในระดับความสุกมีเดียมเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่หนังปลาจะต้องกรอบเนื้อด้านนอกสุกกำลังพอดีทั้งสองเมนูนั้นจะต้องเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงและซอสนะครับซอสนั้นต้องเป็นซอส spicy กินคู่กันแล้วต้องอร่อย
ถ้าคนที่ไม่เคยแบบสัมผัสเนื้อปลาระดับมีเดียมมาก่อนเนี่ยยากนะ
สเต็กแซลมอนทำง่ายค่ะเพราะว่าเนื้อปลามันสุกง่าย
แต่การคลุกแซลมอนให้พอดียากมาก
และเพื่อให้การทำซอส spicy ของพวกคุณไม่ยุ่งยากทางเราได้เตรียมซอสพริกเผ็ดน้อยอร่อยได้อีกเยอะ ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวานไว้ให้กับพวกคุณแล้วครับ
เราชอบกินของเผ็ดๆอยู่แล้วซอส spicy เนี่ยก็เข้าทางอยู่
หนึ่งคนที่ทำได้ดีที่สุดในรอบนี้นะครับจะได้รับสิทธิพิเศษให้กับทีมของคุณทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
Heliconia H Group.